บ้าน ที่มีผืนดินอุดม มีสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต บ้านของเราเติบโต มาไกลจนถึงวันนี้ หลากหลายโครงการที่ทรงสืบสาน และทรงริเริ่ม ล้วนเกิดขึ้นเพื่อยังประโยชน์สุขสู่อาณาประชาราษฎร์ ที่ทรงห่วงใยเสมอมา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
วันแม่ปีนี้ให้แบรนด์แทนใจบอกรักแม่คนเก่งของลูกลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่าซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เปลี่ยน feel หน่อยไหมเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าคัดเฉพาะเมล็ดคุณภาพผสานความลงตัวไว้ในซองเดียว หอมเข้มอร่อยเต็ม feel
Feel ดีๆ มีได้ทุกวัน
ได้ feel เน้นๆได้คุณภาพ
ผไทไทยมีกษัตริย์แก้วจักรี ดุจสสิเพ็ญราตรีสว่างกล้า ปวงชนชื่นเกษมศรีแสนสุข ประหนึ่งดาวกระจ่างฟ้าระยิบร้อยสรานสนาน ลุวาระอันเลิกพร้อมพิเศษอนันต์ เจ็ดสิบสามพระชนมพันธ์มิ่งเกล้า พระเดชพระคุณทันใดเทียบ ทรงพระเจริญค่ำเช้าปลอบล่าประชาสนอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ